กระติ๊บชวันกร รักการทำอาหาร ภูมิใจ มาไกลเกินฝันจริงๆ จนคว้ารางวัลแข่งขันเชฟครั้งแรกในชีวิต เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอีกคนที่มากความสามารถจริงๆสำหรับนักแสดงสาวคนเก่ง กระติ๊บชวันกร วรธนพิสิทธิ์กุล ที่ชื่นชอบงานศิลปะเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยลงแข่งขันสอไม้หันอากาศไกล จนคว้ารางวัลมาครองไอต่อสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงแข่งขัน ก่อนจะสานฝันตัวเองทำอาชีพช่างสักอย่างที่ตั้งใจ ล่าสุด กระติ๊บแอบซุ่มเรียนเชฟเพื่อลงแข่งขันทำอาหาร กลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ที่เจ้าตัวหลงรัก โดยนักแสดงสาว กระติ๊บได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดเชฟทำอาหาร พร้อมหมวดเหรียญรางวัลและใบประกาศนียบัตร ระบุแคปชั่นว่า วันนี้ปิ๊บบอกแข่งอาหารระดับ Professional Chef ครั้งแรกในชีวิต มี 11 ประเทศเข้าร่วมในการแข่งขัน คงไม่มีวันนี้เลย ถ้าไม่มีเชฟเมลันเมมองคิชเชฟพึ่งแอดพีในปีนี้ที่คอยอบรมสั่งสอน ทั้งในทางอาหาร และในการดำเนินชีวิต เหรียญเงิน ประเภท Real California Milk Pizza Challenge รุ่น Professional Chef ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจ ให้พัฒนาต่อไป ตอนนี้ติ๊บบอบอกได้เลยว่าติ๊บบอรักการทำอาหารค่ะ มาเซดินิ่ง at about ขีดล่าง off pasta ต่อมาสาวกระติ๊บก็ได้โพสต์ขอบคุณอาจารย์เชฟที่สอน พร้อมแคปชั่นว่าไปให้สุดแล้วหยุดที่เอวเคล็ดค่ะ รักรักเชฟเมลันเมมองคิชเชฟพึ่งแอดพีในปีนี้ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการ และแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดี รวมทั้งชื่นชมความเก่งของสาวกระติ๊บบอกันอย่างล้นหลาม